32 ขีด มันก็สิห่างแน่น่ะ ฟันแท้ บ่มีแขวแมงเลย บ่มีแขวแมงบ่มีอุดหินปูน อีหลีเออบ่เสียบ่ อ้าวแขวอีหลีเด้ คันแขวปลอมเนี่ยบ่ได้เด้แขวปลอมหักเลยเด้ แขวปลอมมันบ่ทนคือแขวอีหลีเด้ แล้วแขวปลอมกินข้าวก็สิบ่แซ่บเห็นเพิ่นขับว่า แฟนคลับบอกว่ายายเอ้ยอันอีสันใส่แขวปลอมนะกินข้าวก็ไม่แซ่บ มันสั่นมันคือบ่แซ่บมันก็แขวในปากเฮาเป็นหยังคือบ่แซ่บมันรสชาติบ่คือกันบ่ แขวปลอมมันบ่ค่อยมีขี้แขวบ่หรือแขวแท้มันมีขี้แขวหลายบ่แต่ยายพุ่มบ่มีขี้แขวเด้ เห็นบ่ ไปขูดหินปูนออกเมดที่ห่างๆนี่ นี่ ไปขูดหินปูนออกเมดมันก็เลยว่ามีขี้แขว ปกตินี่มองข้างๆมันจะเป็นขี้แขวมาไปขูดหินปูนออกหมดเลย บ่มี แมงเมืองก็บ่มี มีแต่ความสวยความงามกับแข็งแรง อืม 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 อืม